มาเบิ่งทุกคน ไผย่างแวบๆ ว่าอีลุงลาวได้หยังเนาะพี่น้อง หลังจากขึ้นแต่เกี่ยวข้าว อีลุงก็เข้าป่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลาวได้หยังมาให้เมียกินนี่ โอ้ ย่างมาเด้ ย่างแวบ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  ป๊าดโต อีลุงพันลาวได้สัง
ปวกฮะ บ่ตายอึดเห็ดปวกนะ
โอ้ เบิ่งลุงได้
บ่ตายอึด เหยียบดินก็บ่ซอด
โอ้ เบิ่งดูพี่น้องๆ
มันหามีแต่ดอกน้อย
กะต่าลาวกะเบิ่งเลย
กะต่ากะ
ลุงบ่มีกะต่าบ่ ทุกข์แฮงนี่เนาะลุง กะต่าสิใส่กะบ่
ใส่ถุงยาง
ใส่ถุงยาง เห็ดปวกก็ได้พี่น้อง ป๊า ได้ทั้งหน่อไม้ ทั้งได้เห็ดปวก ได้หยังแน่ลุงนี่ บักแตงพร้อมบ่นี่
บักแตงพร้อม
ไปเบิ่งไปปะ ไป ป๊า เบิ่งพี่น้อง ขึ้นแต่เกี่ยวข้าว ลุงก็หาของอยู่ของกินมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปสิแหละพี่น้อง
นี่
อย่าเอาหลายเหยียบ เบิ่งพี่น้องไปสิแล้ว ขึ้นจากหน้าไฮ่หน้านา ลุงก็ลาวก็ไปหาของกินมาให้ลูกให้หลานพี่น้อง ป๊า ลุงพันได้เห็ดปวกพี่น้อง โอ้ย
ปวกอะ
ป้าก็สิมาแกงใส่หน่อไม้เนาะทุกคน มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้เพลนำกันเด้อพี่น้อง ป๊า เบิ่งเลยพี่น้อง <laughs> พวกก้อยบ่มีกะต่าใส่เด้อพี่น้อง หาหน่อไม้กะพกใส่แพ เบิ่งอีลุงเฮา <laughs> โอ้ย สู้ชีวิตคักๆ เนาะลุง โอ้ย เบิ่งโลดละเขมีหยังแน่ อาหารการกิน โอ้ย ได้บักแตงพร้อมพี่น้อง
หน่อไม้
หน่อไม้ก็ได้บักละหลายหนึ่ง ป๊า ซ้ำสิแกงอีปลานี่พุ้นนะ เห็ดปวกนำพุ้น เหยียบดินจนบ่สอด อีลุงว่าบ้านใดสิเคยเหยียบดินสอดเนาะพี่น้อง คันเหยียบดินสอดก็ป้าก็สิได้ บ่ได้เอิ้นอีลุงแล้ว โอ้ ป้า มาทุกคน มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้เพลนนำแม่ป้าเด้อพี่น้อง โอ้ ป้า งามคักแท้เนาะ แม่ป้าไปตลาดมื้อเช้านี่พี่น้อง เห็นเขาเจ้าขายเห็ดปวกในตลาด แม่ป้าก็เลยว่าใส่ลุงว่าขึ้นแต่นานาแหละลุง ว่าไปเบิ่งเห็ดปวก ไปพัดได้จับเจอน่ะ พอได้ใส่แกงหน่อไม้พี่น้อง